ครูเริ่มทำการบันทึกหน้าจอแล้วนะ เดี๋ยวครูขออนุญาตแชร์หน้าจอก่อน วันนี้นะลูกได้ยินครูนะ ฮัลโหลได้ยินครูเห็นหน้าจอปกตินะครับ ฮัลโหลได้ยินครูไหม
ปกติครับ
ทำไมช้าจังเลยมันดีเลย์เหรอ วันนี้นะลูกที่เราจะมาเรียนนะครับเราจะเรียนเรื่อง การหารเลขยกกำลังเมื่อเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก นะเมื่อเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ เรามาดู ทบทวนการคูณต้องทบทวนไหม ถ้าฐานเดียวกันเอาเลขชี้กำลังบวกกันอันนี้คงเข้าใจเนาะ อย่างตัวอย่างอันนี้ อย่างตัวอย่างอันนี้ 2y ยกกำลัง3คูณด้วย 3y ยกกำลัง2เราก็เอาตัวเลขเนี่ย มาคูณกันก่อนเลย2คูณ3ก็กลายเป็น6นะครับแล้วก็ y ตัวนี้ เลขฐานเหมือนกันเราก็เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลย ก็กลายเป็น y บวก y ยกกำลัง3บวก2ก็จะกลายมาเป็น6คูณ y ยกกำลัง5คำตอบก็คือ 6y ยกกำลัง5โอเคนะตรงนี้นะถ้าไม่เข้าใจถามนะ ต่อมาเข้าเรื่องนะครับการหารเลขยกกำลังเมื่อเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก หารเมื่อเป็นจำนวนเต็มบวกนะ ยังไม่มีการติดลบนะ มาดูตรงนี้เลย การพิจารณาการหารเลขยกกำลัง ต่อไปนี้ อันแรกนะโจทย์เขาให้มา3ยกกำลัง8ส่วนด้วย3ยกกำลัง2เราก็จัดการแปลง3ยกกำลัง8ตัวเนี้ย ก็คือ3คูณกัน8ครั้ง โอเคไหมก็คือแถวบนตรงนี้3คูณกัน8ครั้ง แล้วก็หารไม่ใช่หารส่วนด้วย3ยกกำลัง2ก็คือ3คูณกัน2ครั้ง แล้วเราก็ทำการตัด3ตัด3 3ตัด3เพราะนั้นจะเหลือ3แค่1 2 3 4 5 6 6ตัวนะคำตอบก็คือ3ยกกำลัง6 โอเคไหม ตรงนี้เข้าใจไหมครับ ตอบด้วยครับ ตรงนี้เข้าใจไหมครับ ได้ยินครูไหม ครูถามว่าเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
แล้วทำไมไม่ตอบลูก
ไม่ได้ยินครับ
ไม่ได้ยินเหรอ
ครับ
แล้วได้ยินตอบครูได้ไงเนี่ย ได้ยินยัง ได้ยินยัง ปกติยัง
ได้ยินแล้วครับ เมื่อกี้มีเสียงรบกวนครับ
รบกวนจากใครอ่ะ ครูยังไม่เห็นได้ยิน อ้าว ต่อมาดูตัวอย่างอันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง ดูตัวอย่างอันนี้ A ยกกำลัง7ส่วนด้วย A ยกกำลัง2เราก็แปลง A ยกกำลัง7คือ A คูณกัน7ครั้ง ก็คือตัวนี้
ครับ
แล้วก็ส่วนด้วย A ยกกำลัง2ก็คือ A คูณกัน2ครั้ง ก็คือตัวนี้ แล้วเราก็ทำการตัด
ครับ
A ตัด A ตรงนี้ แล้วก็ A ตัด A ตรงนี้ เพราะนั้นจะเหลือ A แค่1เหลือ A แค่กี่ตัว 1 2 3 4 5 เหลือ 1 2 3 4 5 เหลือ A 5 ตัวนั้นคำตอบก็คือ A ยกกำลัง
ห้าครับ
5หรือง่ายๆก็คือ การคิดง่ายๆก็คือเอาถ้าเป็นส่วนอย่างเงี้ยก็คือเอาตัวเนี้ยขึ้นไปลบ
โอ้
โอเคไหมก็จะได้เป็น A ยกกำลัง5ถ้าตัวอย่าง
ครับ
b ยกกำลัง7ส่วนด้วย b ยกกำลัง5คำตอบคือ b ยกกำลังเท่าไหร่
ครับ B
ดึงขึ้นไปลบ
B B ยกกำลังสองครับ
โอเค ถูกต้องตรงนี้เข้าใจ ผ่าน อันนี้ที่ครูทำให้ดูคือที่มาของมันเราค่อยมาเรียนวิธีลัดเดี๋ยวจะงงว่าทำไมครูไม่สอนลัดเลยเราได้รู้ที่มาที่ไปของมัน นะต่อมาเมื่อพิจารณาการหารข้างต้นจะเห็นว่าผลหารเป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเดิม และเลขชี้กำลังเท่ากับเลขชี้กำลังของตัวตั้งลบด้วย เลขชี้กำลังของตัวหาร อันนี้ช่างมันข้ามไป นะมาดูตัวอย่างจะได้เข้าใจมากขึ้น สมบัติของเลข ยกกำลังนะสมบัติการหารของเลขยกกำลังก็อย่างที่ครูบอก ถ้าเป็นหารกัน ส่วนเมื่อกี้ กับหารเนี่ยคือเหมือนกันเลย a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n ก็เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n เหมือนกับเมื่อกี้เลย เดี๋ยวดูตัวอย่างเขามีตัวเลขให้ดูไหมตัวอย่าง8ยกกำลัง2หารด้วย2ยกกำลัง4วิธีทำเราต้องแปลงตัวเนี้ยให้มีฐานเท่ากันก่อนเราถึงจะลบกันได้นะ ตัวเนี้ยฐานมันยังไม่เท่าเห็นไหม8กับ2มันยังไม่เท่ากันเราจัดการเอา มาลบกันเอาเลขชี้กำลังลบกันแบบเมื่อกี้ไม่ได้นะ เราต้องทำ8ตัวเนี้ย8ตัวเนี้ยให้กลายเป็นเลข2ว่ายกกำลังเท่าไหร่ ก็โดยการเอา2หาร เพราะเราต้องการฐานเป็น2ใช่ไหมเราก็เอา2หาร2 4 8 2 2 4 2 1 2เราได้แล้ว ว่า8มีค่าเท่ากับเท่าไหร่2ยกกำลัง3ถูกไหม โอเคไหม8มีค่าเท่ากับ2ยกกำลัง3แต่อันนี้ เขาเป็น8ยกกำลัง2เพราะนั้นก็ต้องมี8อยู่2ตัว ที่เราคิดตัวนี้มันคือ8ยกกำลัง1ถูกไหม แต่เราต้องการรู้8ยกกำลัง2เข้าใจไหมเนี่ยตรงนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวสอนแล้วเดี๋ยวจะไม่เข้าใจ แปลงค่า8ยกกำลัง2มาก่อน8ยกกำลัง2คือ8คูณ8ถูกไหม8 8เท่ากับเท่าไหร่ครับ ฮัลโหล8คูณ
64ครับ
64เราได้ค่าตัวนี้แล้วว่า8ยกกำลัง2มีค่าเท่ากับ64เราต้องการฐานเป็น2เราก็ต้องเอา2หาร เราก็หารเลย2 3 6 2 2 4 2 2หาร2 1 2 2 6 12 2 8 16 2 4 8 2 2 4 2 1 2เราก็ได้2มา1 2 3 4 5 6ตัว เพราะนั้น8ยกกำลัง2ก็มีค่าเท่ากับ2ยกกำลังเท่าไหร่1 2 3 4 5 6
6ครับ
สองยกกำลังหกครับ
เราได้แล้ว8ยกกำลัง2มีค่าเท่ากับ2ยกกำลัง6เรายังเหลือ เราได้2ยกกำลัง6มาแล้วนะคือแทนตัวนี้นะ หารด้วยตัวนี้2ยกกำลัง4ฐานเท่ากันแล้วเราทำไงกันได้คราวนี้ ฐานเข้ากันแล้วเอาเลขชี้กำลังทำอะไรกันได้
ลบครับ
โอเคเพราะนั้นก็เป็น6ลบ4เหลือเท่าไหร่ลูก
สองครับ
เหลือ2นี่ไงคำตอบ2ยกกำลัง2เห็นไหม แล้วถ้าแปลงเป็นตัวเลขก็คือ2คูณกัน2ครั้งก็เท่ากับ4นี่ถ้าเขาต้องการนะถ้าเขาต้องการคำตอบเป็นตัวเลขจำนวนเต็มเราก็ต้องตอบ4ถ้าเขาต้องการคำตอบให้ตัวเลขเป็นเลขชี้กำลังเราก็ต้องตอบ2ยกกำลัง2ต้องดูโจทย์ด้วยนะว่าเขาถามอะไรนะ
ครับ
ต่อมา ฟังให้เข้าใจนะลูกเดี๋ยวมีการบ้านนะ ตอนแรกเป็นคูณเราเอามาบวกกันถูกไหมเลขชี้กำลัง ถ้าฐานเท่ากันเป็นคูณเราเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน แต่ในเมื่อฐานเท่ากันแต่ว่าเป็นการหารเราก็เอาเลขชี้กำลังมาลบกันสลับกัน โอเคนะเพราะว่าคูณคือการเพิ่มขึ้นหารคือการลดลง จำง่ายๆเพราะนั้นถ้าหารก็เอามาลบ ถ้าคูณก็เอามาบวก แค่นั้นเอง ต่อมาดูการพิจารณา อันนี้7ยกกำลัง4หาร7ยกกำลัง4มีค่าเท่ากับ1สรุปง่ายๆก็คือ ตัวเลขไหนที่เหมือนกันเลขชี้กำลังเหมือนกันเลขฐานเหมือนกันหารกันคำตอบก็คือ1เหมือน2หาร2 4หาร4 5หาร5 6หาร6ก็คือ1เพราะฉะนั้นถ้าเลขชี้กำลังตัวไหนที่เป็นฐานแล้วก็เลขชี้กำลังเท่ากันทั้ง2ตัว คำตอบก็คือ1นะเพราะว่า7ยกกำลัง4กับ7ยกกำลัง4หารกัน ครูบอกแล้วว่าให้เอา เลขชี้กำลังมาลบกันเพราะมันเหมือนกันคำตอบก็คือ7ยกกำลัง เท่าไหร่ลูก4ลบ4เหลือ
ศูนย์ครับ
เพราะฉะนั้นได้มาอีกข้อหนึ่งก็คือ เลขชี้กำลังฐานใดก็ตามที่ยกกำลังด้วย0จะมีค่าเท่ากับ1ทั้งหมด นะ สังเกตง่ายๆเลขชี้กำลังกับเลขฐานเหมือนกันทั้งสองตัวหารกันมีค่าเท่ากับ1หรือเลขฐานใดก็ตาม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยไปจนถึง100ถึง1000เนี่ยยกกำลังด้วย0จะมีค่าเท่ากับ1ทั้งหมด10ยกกำลัง0ก็เท่ากับ1 100ยกกำลัง0ก็เท่ากับ1 1000ยกกำลัง0ก็เท่ากับ1จำกฎข้อนี้ไว้นะ ข้อนี้ก็เหมือนกันที่ครูทำให้ฟังให้ดูแล้วเมื่อกี้7เอา4ลบ4ตัวนี้ เลขฐานเหมือนกัน เราก็เอาเลขชี้กำลังลบกันคือ7เหลือ7ยกกำลัง0ก็มีค่าเท่ากับ1นะ ข้ามไป อันนี้บทนิยามเขาสรุปให้ฟังแล้ว a ยกกำลัง0 a คือแทน ตัวเลขตัวใดก็ได้ a แทนด้วย1 a แทนด้วย2ด้วย3ด้วย4ไปยันร้อยยันพันยันหมื่นยกกำลัง0ก็มีค่าเท่ากับ1ที่ครูพูดไปเมื่อกี้ นะต่อมานะ จงหาผลลัพธ์ของ2ยกกำลัง10หารด้วย2ยกกำลัง5คูณ2ยกกำลัง5เรามาดูตรงนี้ก่อน ตัวนี้เป็นเรื่องของการคูณครูบอกแล้วเลขฐานเหมือนกัน คูณกันเอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกัน
บวก
บวกก็กลายเป็น2ยกกำลังเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้ เป็น2ยกกำลัง มองเห็นตัวเลขไหมลูก ครูขยายให้หน่อยเป็น2ยกกำลังอะไร เลข5 2ยกกำลัง5คูณ2ยกกำลัง5มันจะได้2ยกกำลังเท่าไหร่
10ครับ
โอเค2ยกกำลัง10ต่อมาเราเหลือตัวบน เหลือตัวบน2ยกกำลัง10เหมือนกันเพราะนั้นเราจะแปลงออกมาก็กลายเป็น2ยกกำลัง10หารด้วย2ยกกำลัง10บอกแล้วว่าเลขเหมือนกันส่วนอย่างนี้ ก็ตอบได้เลยว่า
หนึ่ง
1หรือ2ยกกำลัง0นี่ตัวนี้
หนึ่งครับ
ขึ้นอยู่กับคำขึ้นอยู่กับโจทย์ว่าเขาถามว่าต้องการให้เราตอบเป็นจำนวนเต็มเราก็ตอบ1ถ้าเขาให้เราตอบเป็นเลขยกกำลังเราก็ตอบ2ยกกำลัง0โอเคนะ
ครับ
ต่อมามาดู2ยกกำลัง4หาร2ยกกำลัง9 2ยกกำลัง4ไม่ใช่หารส่วนด้วย2ยกกำลัง9พูดผิด นะ เพราะฉะนั้น ที่ครูบอกก็คือเลขฐาน เหมือนกันคือ2เลขฐานเหมือนกันคือ2แล้วเราก็เอาเลขชี้กำลังมาทำยังไงกัน
ลบครับ
ลบเราต้องเอา4ตั้งนะลูกเพราะ4มันอยู่ข้างบนอยู่แล้วนะ เราต้องเอา4ตั้งเราจะไปเอา9ลบ4อย่างนี้ไม่ได้นะ เราต้องเอาตัวที่อยู่ข้างบนขึ้นก่อน ก็เป็น2ยกกำลัง4ลบด้วย9 4มาจากตัวนี้9มาจากตัวนี้ เพราะนั้นจะเหลือ กลายเป็น2ยกกำลังเท่าไหร่4ลบ4ลบ9เหลือเท่าไหร่ อย่าลืมเรื่องเก่านะ4ลบ9เหลือเท่าไหร่
-5ครับ
โอเคนึกว่าจะลืมเรื่องเก่า ขีด2ครั้ง4ลบ9กลายเป็นลบ5นะติดลบ5นะ นี่ไงคำตอบ อยู่ตรงนี้2ยกกำลังลบ5เงื่อนไขคือเอาตัวเลขที่อยู่ข้างบนตั้งขึ้นก่อนนะแล้วค่อยลบด้วยตัวที่อยู่ข้างล่างนะของเลขชี้กำลังนะ ดังนั้น เขาสรุปมาให้ ดังนั้นถ้าเราเห็นเลขเศษส่วนแบบนี้ เราดึงตัวเนี้ยถ้าฐานเป็น1นะในกรณีที่ไม่ใช่ที่ฐานที่ตัวบนเป็น1ที่ตัวเศษอะเป็น1เราก็จะดึงตัวเนี้ยตัวล่างเนี้ย ขึ้นมาไว้ข้างบนได้เลยแต่เปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกเป็นลบ ตัวอย่างอย่างเช่น1ส่วน2ยกกำลัง8เราจะได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก เราดึงตัวล่างขึ้นมาข้างบนแต่ว่าเลขชี้กำลังกลับไปเป็นติดลบเพราะนั้นมันจะได้เป็นเท่าไหร่ เป็น2ยกกำลังอะไรลูก ครูลบตรงที่วงออกเพื่อได้ดูตัวอย่าง เป็น2ยกกำลังอะไร เป็น2ยกกำลังอะไรครับ
8ครับ
8เฉยๆเหรอ
-8ครับ
2ยกกำลังลบ8มาดูใหม่ แต่ตัวเลขข้างบนตรงนี้นะตัวเศษตรงนี้ต้องเป็น1เท่านั้นนะเงื่อนไขนี้นะ ครูเอาเป็น11ยกกำลัง8ยกกำลังเลขอื่นบ้างยกกำลัง5คำตอบจะได้เป็นเท่าไหร่ลูก11ยกกำลังอะไร ทำไมตอบช้า ง่ายมากเลยนะ
อะไรนะครับ
คำตอบคือ11ยกกำลังอะไรลูก
ติดลบห้าครับ
11ยกกำลังติดลบ5ยกกำลังลบ5ถูกต้อง อีกข้อหนึ่ง1ส่วน21ยกกำลัง17สมมติ คำตอบจะได้เป็น21ยกกำลังอะไรครับ
-7ครับ
ลบ7เฉยๆเหรอ
ติดลบเจ็ดครับ
ลบ ติดลบเท่าไหร่17ครูเป็น
เจ็ดครับ
ยกกำลัง17ไง โอเคนะตรงนี้เข้าใจนะข้ามนะ ถ้าไม่เข้าใจไปดูย้อนหลังได้ครูบันทึกการสอนไว้แล้ว นี่เขาสรุปมาให้แล้ว เอาตัวนี้ ขึ้นไปไว้ข้างบนแต่ว่าเลขชี้กำลังต้องติดลบด้วย แค่นั้นเอง มาดูใบงานแล้วใบงานการหาเลขยกกำลังเมื่อมีเลขชี้กำลังเต็มบวก นะ คำชี้แจงเดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดูสัก1ข้อ2ข้อเดี๋ยวที่เหลือเธอไปทำเอง เขาบอกว่าให้นักเรียนจับคู่จำนวนที่กำหนดให้ทางด้านขวามือที่มีค่าเท่ากับเลขยกกำลังด้านซ้ายมือ สรุปง่ายๆก็คือ ข้อ1ถึง5เนี่ย เอาช้อยตรงเนี้ย ไปตอบว่ามันตรงกับช้อยไหน เดี๋ยวเรามาดู วิธีคิดนะครูทำให้ดูสัก2ข้อพอนะ แล้วจะเหลือ8ข้อเธอไปทำเอง มาดูอันนี้ ข้อแรกเลยนะ ข้อแรกเลย12ยกกำลัง6หารด้วย12ยกกำลัง3เลขฐานเท่ากันเพราะฉะนั้นเอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันได้ ฮัลโหล
ลบครับ
เอาเลข ชี้กำลังมาลบกันได้ก็กลายเป็น6ลบด้วย อะไรครับ
สามครับ
สองครับ
ลบด้วย3เพราะนั้นจะเหลือกลายเป็น12ยกกำลังอะไรครับ
สองยกกำลัง สามครับ
นี่ไงคำตอบ เห็นยังข้อแรกเราก็ใส่จอจานไป โอเคไหม
โอเคครับ
เราไม่ต้องทำแสดงวิธีทำเราแค่ลอกเนี่ยลอกตัวเนี้ย ลงไปในสมุด คณิตศาสตร์ตัวนี้ด้วยแล้วเวลาตอบเราก็ตอบเป็นจอจานคอควายขอไข่อะไรอย่างเงี้ย นะ
ครับ
เอาให้ดูข้อไหนอีกไหมจะให้ทำข้อไหนข้อหนึ่งเอาให้เลือก เอามีอันนี้ด้วย
ข้อห้าครับ
อัน นี้ก็เหมือนกันนะเอาตรงนี้ไปตอบตรงนี้เหมือนกันนะ ข้อไหนนะ
ข้อห้า
อันนี้ตอบจอจานครูเขียนไว้ก่อน ข้อ5
ข้อห้า
ข้อ5ใช่ไหม ข้อ5เราทำผลคูณก่อน4คูณ4
ครับ
4ยกกำลัง7คูณ4ยกกำลัง5 ฐานเหมือนกัน เราเอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรได้
มัน
เป็นคูณนะ
เอามาหา
บวกครับ
เป็นคูณนะ
บวก
เป็นคูณต้องเอามาบวก
ไอ้คูณ
ถูกไหม
มาบวกครับ
ถ้าเป็นหารค่อยเอามาลบ กลายเป็น4ยกกำลังเท่าไหร่ลูก7บวก5
12ครับ
12ครับ
12เราได้มาแล้ว ว่าตัววงเล็บเนี้ยเท่ากับ4ยกกำลัง12เหลือตัวนี้ตัวหลังนี้
สี่
หารด้วย
เอามาลบกับสี่กำลัง
4 ยกกำลัง8แล้วเอามาทำอะไรกันล่ะคราวนี้เป็นหารแล้ว
12มาลบ8ครับ
ลบครับ
แค่นั้นเอง
เอา12ลบ8ครับ
ก็เอา4แล้วก็12ลบ8เพราะนั้นจะเหลือ4ยกกำลังอะไรครับ12ลบ8
8ครับ
12ลบ 8 4ยกกำลัง4มีคำตอบไหม
สี่ครับ
ในฝั่งขวามีคำตอบไหมลูก4ยกกำลัง4เนี่ยในนี้ไม่มีคำตอบใช่ไหม หา4ยกกำลัง4เจอป่ะ เจอไหมลูก ตอบครูหน่อยครับหา4ยกกำลัง4เจอไหม
ไม่เจอครับ
ไม่เจอไม่เจอเราลองทำยังไงดี
ไม่เจอครับ
เราลองทำเป็นจำนวนเต็มไหม
ทำ
4ยกกำลัง4 ก็คือ4
ก็ได้
เป็น 1ครับ
คูณ 4คูณกัน4ครั้งถูกไหม
ใช่ครับ
ได้เท่าไหร่ล่ะ
16ครับ แป๊บนึงครับ
4คูณกัน 4ครั้งไม่ใช่4คูณ4ลูก4คูณกัน4ครั้ง
4คูณ4ครั้ง
4คูณ4คูณ4คูณ4อ่ะ ลองคิดสิ
256ครับ
เจอคำตอบยัง
เจอแล้วครับ
ยัง
256 ค
พอแล้วครับ
ขอชิมครับ
ือฉอชิง แค่นี้เอง เห็นไหมถ้าเราหาเลขยกกำลังไม่เจอเราก็ลองเอาเลขยกกำลังมาทำเป็นจำนวนเต็ม แค่นี้นะครูทำให้ดู2ข้อพอแล้วนะ เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวครูจะถ่ายลงไปให้1ถึง10ตรงนี้
ชอบมาก
นะเดี๋ยวครูจะถ่ายลง ไลน์กลุ่มในเฟซในอะไรไปให้ใน Messenger ไปให้แล้วเราก็ลอกโจทย์ตามนี้แล้วก็เลือกช้อยมาตอบเป็นจอจานฉอชิงขอไข่คอควายอะไรอย่างนี้แค่นั้นเองตามที่ครูทำนะการบ้านมีเท่านี้นะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมาเฉลยกัน ว่าทำถูกหรือทำผิดหรือยังไงนะ โอเคนะ
ครับ
เดี๋ยวครูขอแป๊บหนึ่งขอแคปหน้าจอแป๊บหนึ่ง ใครเพิ่มเข้ามาป่ะเนี่ย ใครเพิ่มเข้ามาลูก หรือเปลี่ยนรูป นภาพรคนเดิมปะเนี่ย
ณ ธิดาค่ะ
อ้าวณธิดาและนภาพรหายไปไหนอะ
โอ้ออกไปแล้วครับ
ออกไปนานยัง
น่าจะนานแล้วครับ
แล้วณธิดาเข้ามานานยัง
เข้ามานานแล้วครับ
โอเคงั้นครูตัดนภาพรออก ขาดเรียนณธิดาเข้าแทน อยู่ไม่จบถือว่าขาด เปิดกล้องหน่อยลูกครูขอแคปรูปนิดนึง เหลือเอกมลอีกคนเดียวลูก เร็วครับ เราได้มีเวลากินข้าววันนี้สอนยาวเลยจะครบชั่วโมงเลย เอกมลเปิดกล้องหน่อยครับ
ครูครับเครื่องผมเปิดไม่ได้ครับ
อ้าวเหรอโอเคเปิดไม่ได้ไม่เป็นไร อ้าวเตรียมพร้อม
ครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อนครับ แป๊บนึงครับ
อ้าว มีไปทำอะไรนะเปลี่ยนเครื่องเหรอเขาบอกว่าไปทำอะไรนะเปลี่ยนเครื่อง มาได้แล้ว โอเคเตรียมพร้อมนะลูกหนึ่งสอง ณธิดาโชว์หน้าหน่อยลูก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ้าวหนึ่งสองสาม ขอเซฟรูปแป๊บหนึ่ง เข้าใจนะไม่เข้าใจสามารถถามได้นะ โอเคแล้วเดี๋ยวไปดูคลิปย้อนหลังได้ครูอัดไว้หมดแล้วที่ครูสอนทั้งหมดวันนี้นะเดี๋ยวครูส่งลงกลุ่มให้ โอเคนะคาบนี้แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
คัรับผม
บ
ทำการบ้านเสร็จถ่ายส่งมาให้ครูดูด้วยนะอย่าลืมนะ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ